ต้องต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ให้บ่าวนิพนธ์ได้ถ่ายนะครับ
สี่กล่อง
พี่รอไข่แป๊บนึงนะ
ได้แล้ว
รอไข่ ทับทิมสามเนี่ย
ทับทิมสาม
สาม
เออเอาตะลิ่มด้วย ตะลิ่มกับทับทิม มีอันนี้ทับทิมอย่างเดียวเหรอ
ใช่ทับทิมอย่างเดียว
ทับทิมเอออย่างนี้
อ๋อผสมกันครับผสมกัน มาเลยจ้า
ใส่ที่สองกล่องสองก่อนก็ได้ครับ ถ้าไข่ไว้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน อีกอันนึงไม่เอาไข่
อ๋อ
จะได้คนรอนาน
ครับ บัวลอยบัวลอย
นะคะ
ครับ บัวลอยเศรษฐีคุณแม่มาจากเมืองนนท์เลย กับงานเก๋พาชิม พาราไดซ์ พาร์ค ถนนศรีนครินทร์นะทุกคน บัวลอยไข่หวาน ทำสดๆร้อนๆ
ไม่ต้องใส่รองเท้าไปก่อน ถ้วยหนึ่งแบบไม่ใส่กับไข่
ครับถ้วยนึงไม่เอาไข่เป็นสาม ถ้วยนึงเพิ่มเป็นลูกชิดก็ได้
ลูกจากนะพี่
ลูกจาก เมื่อกี้พี่สั่งสี่ถ้วยนี่ใช่ไหมงั้นอีกถ้วยนึงก็แบบนี้
อ่า
ทั้งหมด
ให้กี่ถ้วยครับพี่ สองถ้วย สาม
อันนี้สาม
เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ นี่ถ้วยละแปดสิบแปดสิบ บวกร้อยห้าสิบ
อื้อหือดู
ต้องใส่สลิปนะครับ
ครับนี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ใส่รวมเลยไหมครับ
รวมได้เลยครับ
เรียบร้อย
ไข่ไม่มีก็เอาเอาเนี่ย
ไข่สุกไม่ทัน มีมีครับแม่ <laughs> แต่ต้องรอ ไข่รอ รอแป๊บนึง ไข่ใกล้สุกแล้ว
ไม่หมดแล้วเหรอ
อื้อหือ ขายดีขายดีครับ งานจะมีจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเลยนะครับผม สองห้าหกเจ็ด นะครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม ขายจนถึงกี่โมงครับแม่ ประมาณสามทุ่มนะครับผม แวะมาเที่ยวกันได้
พี่เอาอะไรบ้าง ก็อันนี้ อันนี้ไม่เอา
มะพร้าว
ถ้าไข่อีกนานไหม เดี๋ยวมาใหม่ รอไข่ด้วยไหม ไม่ไม่รออันนี้เอานี่ก่อน
เอาไปกินก่อนใช่ไหมแม่ เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนึง <laughs> แม่บอก ตอนนี้ไข่สุกไม่ทัน นี่ ทับทิมกรอบฝั่งนี้เลยนะครับ เรียบร้อย
เอาบัวลอยธรรมดาหนึ่งค่ะ ทับทิมกรอบมะพร้าวหนึ่ง
เอาสลิมอันไหน เอาสลิมอันไหน
อันนี้ใช่ไหมครับครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารวมกัน อันไหน เอาไหม
เลือกได้เลย
นี่เหรอ
อันนี้ฟ้าอันนี้ฟ้า
อันนี้สองกล่อง
ครับ
เดี๋ยวให้เขาบอกเขา
อ่า
อันไหน
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ไข่ก็บัวลอยอ่ะ ใส่ไข่ อันนี้สองอันนะคะบัวลอยใส่ไข่เดี๋ยวรอต่อแถว
จ้า
ฝั่งนู้นก็คนลุมเหมือนกัน
อ่ะที่อะไรครับ
บัวลอยธรรมดาหนึ่งแล้วก็ทับทิมกรอบมะพร้าวหนึ่ง
กินกรอบธรรมดาหนึ่ง
เอาเอาใส่มะพร้าวด้วย
รองเท้าเลย ครับ
อืมจังหวะนี้ได้
ช้อนไม่ต้องค่ะ
ช็อต เรียบร้อย
ใหญ่
สองอย่าง
เท่าไหร่คะพอดีค่ะ
พอดี
ห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยจ้ะ
หนึ่งร้อยพอดี
ค่ะ
ว้าว ไข่
ใส่แค่สองอย่างนะครับ ใส่ด้วยเนาะ
สองกล่องนะคะ เท่าไหร่คะ
อันนี้ด้วย
อย่างสองกล่องกล่องละแปดสิบเป็นร้อยหกสิบครับ
อันนี้ด้วย
ด้วย สองร้อยแปดสิบอ่ะสองร้อยหกสิบขอโทษครับ
อย่างละสิบบาท เพิ่ม
บัวลอยถ้วยละแปดสิบสองถ้วยร้อยหกสิบจ้า
ครับผม
แล้วนี่สอง
อันนั้นหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาท ครับผม เพราะว่าถ้าบัวลอยธรรมดาห้าสิบบาท ครับ อันนี้ด้วย
ค่ะ
สองร้อย
รออีกคนนึงครับ สุดยอด
ท่านที่สามต้องบอกว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก
แน่นอนครับเพราะว่าเป็นทายาทระดับตำนาน
ใช่ความแตก อ้าว เอาคุณแนะนำคุณแนะนำพี่ร็อกกี้
พี่ร็อกกี้ครับน้องโรงเรียนสมบัติเจริญครับ
อ่าพิธีกรนักร้องนักแสดงและดีเจจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามของลูกทุ่ง
โอ้โหนี่เป็นตัวแทนเลย
นี่กรรมการเราบอกเลยกรรมการแบบว่ามาแน่นตับ
โอ้โหไม่ต้องห่วง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องได้คัดอะไรที่เป็นแบบว่าเครื่อง
ต้องมีครบทุกอย่าง
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ที่ตัว ไม่ไม่ไม่ถึงว่าแบบว่าคัดคุณภาพของผู้แข่งขัน อันนั้นเรารู้กันเราก็เป็นเหมือนกัน
รู้สึกแน่สูงเลยนะ
อันนี้ต้องรอแป้งให้สุกก่อนนะครับผม แป้งสุกไม่ทันละ
ทุกอย่างนี่กรรมการครบถ้วนหมดแล้ว
ใจเย็นๆครับ
ตื่นเต้นอยู่นะอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เพราะคณะกรรมการก็อยู่ค่อนข้างใกล้พอสมควร เรามาพูดถึงเกณฑ์การให้คะแนนกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าสู่การแข่งขันนะคะเกณฑ์การให้คะแนนของเราข้อแรกเลยในเรื่องของน้ำเสียงอักขระ เอาแน่นอนเราเป็นนักร้อง รอเรือเป็นรอเรือ รอลิงเป็นรอลิงนะ
รอลิงไม่มีรอเรือ
โอเค
มีรอเรือลิง
ที่อยู่อ่ะซึ่งเสียงนักร้องเนี่ยเสียงก็ต้องน่าฟังแล้วเสียงต้องชัดเจนชัดเจน ข้อที่สองเรื่องของ performance ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อท่าทางการแสดงออกบุคลิกภาพการ
ครับ
และข้อที่สามนะคะเป็นเรื่องของจังหวะทำนอง เราเป็นนักร้องอะ
ถูกต้องครับ
เออเราเป็นนักร้องเราก็ต้องฟัง
มี timing มี tempo นะ
เราจะเป็นนักร้องดังไม่ได้
ได้
ก็คือเรานำดนตรีไปก่อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
และตอนนี้นะคะก็
สามข้อนะข้อละสิบคะแนน
ถูกต้อง
คะแนนสิบสิบคะแนน
ถูกต้อง
คะแนนคนละคะแนน
ไม่ใช่
ไม่ใช่มุกนี้
ซึ่งจะบอกว่าเกมจะบอกว่าผู้เข้าประกวดของเรา
ครับ
เราก็มีโอกาสในเรื่องอายุด้วย
อืม
จะเป็นเพศ
ขนมไข่แมงดา
อายุเท่าไหร่ก็ได้
เหมือนทองหยอดไม่ได้เลย
แนว
อืม
โอ้โหนี่เปิด opening เลย
เปิดกว้างมาก
มันก็เป็นเป็นทองหยอดนะ
ผมเห็นสคริปต์ที่ส่งมาคนร้องเพลงนี่คือคนละเด็กคนกันหมดเลยนะ
อ่ะก็มากันจากเหนือใต้ออกตกของเรา
ครบทุกภูมิภาค
แต่เชื่อว่าตอนนี้ค่ะผู้ชมทุกท่านน่าจะพร้อมแล้ว
เรียบร้อยคิวนี้
เราก็น่าจะพร้อมแล้ว
ถูกต้อง
รวมไปถึงคณะกรรมการของเราพร้อมแล้วแหละที่อยากจะปวดหัวเพราะว่าวันนี้
ใช้คำว่าปวดหัวเลย
เออจริงๆนะแต่ละคนน่าจะไม่น่า
นะครับนั่งใกล้ๆชิดแบบนี้นะครับคณะกรรมการนักร้องอยู่เก่งสิครับ
เฮ้ยเก่งแน่นอน
เก่งแน่นอนครับ
เรามาเจอกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกของเราเลย
ได้เลย
ท่านแรกนะคะคุณนิรันดร์แสงอินหรือคุณเอค่ะ
ถ้าบัวลอยธรรมดา ห้าสิบบาท
เพราะว่าตามเรามาจากที่ลาดกระบังใช่ไหมพี่
นี่เรียบร้อย
กติกาของเราบอกว่าถ้าหากคุณจะแข่งแล้วไม่ผ่าน
ต้องรอนานนี่ให้ต้ม
<laughs> ต้มไม่ทัน
ที่สามเลยเราอนุญาตให้มาแข่งขันได้
โอ้ตามไปทุกที่เลย รอบหน้าไปไหนฮะรอบหน้าไปไหนฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ
ถ้ารอบนี้ไม่ได้พี่ตามไปอีกฮะ
แต่พี่เอ
ห้าสิบกับแปดสิบเป็นร้อยสามสิบ
บ้านของเรา
เป็นแชมป์ที่บ้านตัวเองไม่ได้ต้องมาแชมป์ที่กรุงเทพ
เออแน่นอนที่จะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เอแนะนำตัวเองอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
แบบเดียวกันไหมครับ
ค่ะได้ดูหนู
เป็นร้อยเก้าสิบจ้า เห็นไหม
ไม่นะหนูว่าหนูเคยดูพี่
เดี๋ยว
อ๋อชื่อเพลง
ไม่ได้พูดถึงเพลงเลย
อ๋อเหรอ อ๋อคนสวยคนหล่อถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่เอค่ะ
ทำร้อนๆแบบนี้
ธรรมดาห้าสิบใส่เครื่องเพิ่มอย่างละสิบบาทครับ
นะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันได้นะครับผมกับงานเจ๊พาชิมนะผมที่พิกัดที่พาราไดซ์พาร์คนะผมถนนศรีนครินทร์นะผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ